เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินท่านผู้ฟังครับเรื่องของราคาทองคำหลังจากที่การเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาผ่านพ้นไปแล้วนะครับแล้วราคาจะไปยังไงต่อเดี๋ยวพูดคุยกับคุณพิบูลฤทธิ์วิริยะผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินรุ่นพิเศษนะครับเป็นที่ระลึกงานสร้างศาลประดิษฐานไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ผ่านการปลุกเสกพร้อมกับเลขประจำกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกนะครับด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและพิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับเราให้ข้อมูลก่อนนะครับกิจกรรมมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้ร่วมลงทุนทำธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถของธนาคารออมสินในบริษัทเงินสดทันใจจำกัดโดยตั้งเป้าว่าจะช่วยคนฐานรากด้วยการลดภาระดอกเบี้ยจาก24%เหลือ18%นะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินร่วมลงทุนธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถของธนาคารออมสินในบริษัทเงินสดทันใจจำกัด มีการตั้งเป้าหมายว่าจะช่วยคนฐานรากด้วยการลดภาระดอกเบี้ยจาก24%เหลือ18%นี่เป็นข้อมูลนะครับมาถึงช่วงคำถามครับ เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินร่วมลงทุนธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถของธนาคารออมสินในบริษัทเงินสดทันใจจำกัดนะครับด้วยการลดภาระดอกเบี้ยจาก24%เหลือร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสินคว้ารางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี 2563 จากกระทรวงการคลังจำนวน 5 รางวัลด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยรางวัลที่ 1 เป็นรางวัลบริหารจัดการองค์กรดีเด่นในฐานะที่ธนาคาร มีการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพประเมินจากการจัดการด้านต่างๆนะครับ รางวัลต่อมารางวัลที่2ครับเป็นรางวัลบริการดีเด่นเป็นรางวัลที่สะท้อนบทบาทอันโดดเด่นของธนาคารออมสิน ที่ให้การดูแลและบริการลูกค้าและประชาชนนะครับรางวัลที่3เป็นรางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจดิจิทัลประเภทชื่อชูเกียรติแสดงถึงการความเป็นองค์กรที่มีความโดดเด่นสามารถสร้างสรรค์และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลในการพัฒนาองค์กรในมิติต่างๆได้นะครับ รางวัลที่4ครับเป็นรางวัลเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใสดีเด่นและสุดท้ายรางวัลที่5นะครับรางวัลคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจดีเด่นซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการธนาคารที่มีการกำกับดูแลและส่งเสริมการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสและมีความสอดคล้องกับการกำกับดูแลกิจการที่ดีด้วยนะครับ บริษัท TTW จำกัดมหาชนครับมีกำหนด เป้าหมายและมาตรการในการดำเนินการอนุรักษ์พลังงานตามรายงานการจัดการพลังงานเพื่อลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกซึ่งปล่อยออกมาเนื่องจากอัตราการใช้พลังงานไฟฟ้า โดยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอด LED นะครับเพื่อลดการใช้พลังงานจะทำแผนการล้างเครื่องปรับอากาศประจำปีการหยุดเดินเครื่องจักรที่ไม่จำเป็นต้องใช้งานการปิดแผ่นโปร่งแสงหลังคาอาคารเวิร์กช็อปเพื่อลดการใช้พลังงานการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนการควบคุมการทำงานของระบบแสงและสร้างบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงานด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับได้เปิดช่องทางการลงทะเบียนขอสินเชื่อ New Gen ฮักบ้านเกิดและสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพผ่านทาง LINE Official BAAC Family นะครับด้วยการสแกน QR Code หรือค้นหาเพื่อนด้วย ID @BAAC Family สะกดตรงตัวนะครับกดเลือกเมนูขอสินเชื่อ New Gen ฮักบ้านเกิดพอเพียงเลี้ยงชีพ และกรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนดนะครับ นอกจากนี้ครับผู้ลงทะเบียนสามารถเลือกได้เพียง1โครงการเท่านั้นเมื่อลงทะเบียนสำเร็จก็จะได้รับข้อความแสดงการลงทะเบียนสำเร็จและหมายเลขอ้างอิงนะครับจากนั้นให้รอรับนัดหมายจากสาขาในภายหลังเพื่อทำสัญญาต่อไปนะครับกรณีที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้สำเร็จลูกค้าสามารถติดต่อขอสินเชื่อได้ที่สาขาใกล้บ้านท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่30มิถุนายน2564นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลขโทรศัพท์02 555 0555นะครับ02 555 0555ครับ ธนาคารออมสินครับจัดกิจกรรมชื่อว่าเด็กดีมีวินัยได้ลุ้นโชคนะครับสำหรับผู้ที่มีอายุระหว่าง7ปีถึง15ปีเปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก Youth Savings ขั้นต่ำ100 บาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่30พฤศจิกายน2563และฝากเงินต่อเนื่องทุกเดือนเดือนละ50 บาทขึ้นไปจนถึงวันที่31สิงหาคม2564จะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดร้อยละ 0.50 ต่อปีนะครับและได้รับสิทธิ์คุ้มครอง ของได้รับสิทธิ์ลุ้นของรางวัลมูลค่า 10,000 บาทโดยธนาคารจะมีการจับรางวัลในวันที่30กันยายน 2564 นะครับ เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องของราคาทองคำจะไปต่อหรืออย่างไรหลังจากที่ผลการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับพูดคุยกับคุณพิบูลฤทธิ์วิริยะผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณบุญฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับเปิดตลาดมาวันนี้แดงเลยนะฮะ
ครับผมใช่ครับผมครับก็เมื่อวานนี้ครับมีขึ้นไปถึงประมาณสัก27,000
ครับ เป็นไรฮะ 27,000
นะครับแล้วก็ครับผมตอนนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าตลาดกำลังพยายามที่จะแข่งขันกันเรื่องของความสำเร็จ
ครับ
ของวัคซีนโควิดนะฮะ
อ๋อ
นะครับครับเริ่มต้นมาจากประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ทำกดดันทำให้ทองลงมาหนักๆเนี่ยครับผมก็
ครับ อืม
มีเรื่องของวัคซีนของทาง ไฟเซอร์นะครับที่บอกว่าประสบความสำเร็จประมาณ
ฮะฮะ ครับ
90 91% แถวๆนั้นนะครับ
ครับ
ถัดมาเมื่อประมาณสักคืนวันจันทร์ครับผมทางโมเดอร์นาก็
ออกประกาศอีก
ตอบโต้ครับว่าของเขาครับประสบความสำเร็จถึง 94% นะครับ
รับกันรับกัน
จนกระทั่งเมื่อวานครับผมเมื่อวานนะครับเพียงแค่วันเดียวหลังจากที่โมเดอร์นาบอกว่าได้ 94 ไฟเซอร์ก็
ครับ
บอกประกาศอีกครับว่า
อ๋อ
ของเขาได้ 95 แล้ว
อ้าวครับเอา
นะครับแล้วก็กำลังพยายามที่จะขออนุมัติ ขั้นตอนการ อนุมัติใช้ฉุกเฉินนะครับภายในเห็นเขาบอกว่าภายในไม่กี่วันนี้
ครับ อืม
นะครับก็เลยเป็นแรงกดดัน ทำให้มีแรงขายของทองคำออกมาจากกองทุนมาตลอด2 สัปดาห์นะครับ
ฮะ
พฤศจิกายนนี่ขายไปแล้วประมาณ30กว่าตัน
ครับ
นะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์นี่ขายตั้งแต่วันศุกร์นะครับขายมา8ตัน8ตัน7ตัน
ครับ
นะครับเรียกว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็เป็นมีแรงขายออกมาจากกองทุนทองคำค่อนข้างแรงครับผม
อืม ครับแล้วมันมีผลยังไงฮะการราคา การผลิตวัคซีนที่ว่านี้เดี๋ยวท่านผู้ฟังอาจจะงงๆ
ครับผมคือเรียกว่าถ้าเกิดว่าทางตลาดนะครับคาดหวังครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่วัคซีน ถูกนำมาใช้ได้จริงเนี่ยครับก็จะทำให้ธุรกิจทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการบิน นะครับหรือว่า ธุรกิจอุปโภคบริโภคทุกอย่างการท่องเที่ยวนะครับจะกลับมา
มันจะกลับมาเหรอ
กลับฟื้นกลับมาได้นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนว่าต้องใช้เวลามากพอสมควรครับ
อ๋อ ครับครับ ครับ
นะฮะกว่าวัคซีนจะถูกผลิตออกมาและถูกแจกจ่ายไปให้ใช้ได้กับ ประชาชนนะหรือมนุษยชาติทั่วโลกนะครับผมว่ามันคงใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆครับผม
อืม ครับ ครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาส่วนเรื่องการเลือกตั้งนะฮะ
การเลือกตั้งนี่จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า จาก ประวัติศาสตร์ของการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของในยุคของท่านทรัมป์นะครับหรือว่าของท่านบารักโอบามาเมื่อครั้งที่แล้วนะครับทั้งปี 2555 2559 เนี่ยต้องเรียนว่าหลังจากการเลือกตั้งอเมริกานะครับก็จะมีแรงขายเหมือนกับเป็นแรง sell on fact ออกมา
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่เว้นแม้กระทั่งครั้งนี้นะครับที่เรียกว่าครั้งแรกช่วงแรกๆเนี่ยพอท่านโจไบเดนนำเนี่ยราคาทองปรับตัวสูงขึ้นพอท่านทรัมป์กลับมานำเนี่ยราคาทองปรับตัวต่ำลงอะไรแบบนั้นนะครับในช่วงแรก
อืม อ๋อเขารับรู้กันอย่างนั้นเลยฮะโอ้
ครับ เป็นแบบนี้ครับปี
ครับครับครับ
2559ก็เช่นเดียวกันนะครับตอนที่ท่านทรัมป์
เลยครับอืม
ท่านทรัมป์นำเนี่ยก็ราคาทองสูงขึ้นนะครับท่านทรัมป์ตามก็ราคาทองลดลงแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้ว ทั้ง3ครั้งนะครับทั้ง3ครั้งเนี่ยมีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือพอมีเรื่องของความชัดเจนว่าใครได้เป็นประธานาธิบดีปุ๊บเนี่ย
ครับ
นะครับมีแรง sell on fact ออกมาทันที
อืม
นะครับ ตลอดเดือนนะครับเรียกว่าตลอดเดือนพฤศจิกายนของทั้ง3ปีเนี่ยมีแรงขายออกมานะครับ ก็เลยต้องเรียนว่านักลงทุนเนี่ย
ครับ
คงจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับติดตาม ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องวัคซีนนะครับหรือว่า
ครับ
ข่าวเรื่องของการเมืองสหรัฐอเมริกานะครับให้
อืม
ค่อนข้างใกล้ชิดนิดนึงนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ ค่าเงินบาทนะครับซึ่งก็ค่อนข้างสวิงมากพอสมควรในช่วงนี้นะครับ
ค่าเงินบาท เลยครับ อ๋อครับสวิงไปทางไหนฮะบวกหรือลบฮะ
ครับผมแต่จริงๆต้องเรียนฮะ ไปทางแข็งค่านะครับไปทางแข็งค่าครับผมก็จากเรียกว่าจาก31บาทกว่าๆก็แข็งค่ามาต่ำที่สุดเนี่ยใกล้เคียง30บาท
แข่งเข้า <laughs> ครับ
นะครับใกล้เคียง30บาทแต่ก็มีแรงขายทำกำไรของตลาดโลกออกมานะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยราคาค่าเงินบาทเราไปอยู่ที่แถวๆสัก30บาท35สตางค์แถวๆนั้นนะครับสอดคล้องกับการปรับลดของ
อืม ครับ
ราคาทองโลก
อ๋อ
นะครับพอราคาทองโลกปรับลดมาแน่นอนว่า US ดอลลาร์แข็งค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับ ก็เลยทำให้การสวิงของราคาทองคำในช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ที่ประมาณสัก 26,800 ถึงประมาณ 27,050 บาทนะฮะครับ
อืมครับ ก็ถือว่ามีผลพอสมควรเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องทองก็ตามปัจจัยเรื่องโควิดก็ตามนะครับปัจจัยเรื่องของเลือกตั้งสหรัฐก็ตามค่าเงินบาทก็ตามยังคงเป็น3ปัจจัยหลักๆอยู่นะฮะที่จะเกี่ยวข้องกับราคาทองคำ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วแนวโน้มจากนี้ไปจะเป็นยังไงตอนนี้มันก็ปลาเข้าไปจะช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะฮะใกล้คริสต์มาสแล้วด้วยคุณพิบูลฤทธิ์ฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ จริงๆจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าจะเป็นวิจัยของ ศูนย์วิจัยทองคำเองก็มองนะครับว่าราคาทองน่าจะปรับตัวลดลงได้อีกนะครับในเดือนพฤศจิกายนโดยรวมทั้งหมดนะครับผมคิดเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ
อืมครับ
ก็ยังมองว่ายังลงได้อีกนะครับก็สอดคล้องกับแรงขายของกองทุนที่ยังออกมาเรื่อยๆครับ
ครับ
นะครับยังมีออกมาเรื่อยๆตลอดนะครับแรงซื้อก็ยังแทบว่าเรียกว่าเดือนนี้เนี่ยซื้อไปน่าจะวันเดียวเองฮะแล้วก็ซื้อไปไม่มาก
อืม
นะครับแต่ว่าขายออกมาเยอะกว่าก็สอดคล้องครับว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทำกำไรในช่วงสิ้นปีนะครับ
ครับ
ในทุกๆปีนะครับกองทุน SPDR มักจะมีการขายทำกำไรออกมานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งครับก็คงจะเงินย้ายออกจากทองคำนะครับจากสินทรัพย์ปลอดภัยไปในสินทรัพย์ประเภทอื่นที่มีกำไรมากกว่า
ครับ อืม
นะครับเช่นทางตลาดหุ้นเองหรือว่าบอนด์เองซึ่งมีผลตอบแทนมากกว่า นะครับก็ทางลงทุนทางฝั่งอเมริกาจะมองว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับสูงมากแล้ว นะครับก็เลยมีแรงขายทำกำไรออกมาไปเก็งกำไรในไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นต่างประเทศหรือว่าตลาดหุ้นของไทยเองนะครับ ก็ได้รับผลบวกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ครับ ครับมันก็จะเกี่ยวเนื่องกัน
น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นครับผม
แสดงว่าคนที่จะเข้าไปลงทุนในธุรกิจทองคำนี่อดรนใจเย็นอีกนิดได้ไหมครับมันควรจะมีราคาที่น่าสนใจไหมฮะ
ใช่ใช่ ต้องใจเย็นอีกนิดนึงครับ ใช่ครับผมว่าตอนนี้เนี่ย หลายๆท่านนะครับที่ขายไปราคาสูงๆเริ่มกลับเข้ามาซื้อแล้ว
เอาเหรอฮะอ๋อ
นะครับเริ่มกลับมาเข้ามาซื้อครับผมตั้งแต่ 28,000 กว่านะครับพอลงมาถึงประมาณสัก
ครับ
26,000 ปลายๆนี่ก็มีแรงซื้อเข้ามา
อืม
นะครับแล้วก็หยุดละนะครับ แรงซื้อก็เหือดไปนะครับเหือดไปแห้งไปครับผมคิดว่านักลงทุนคงรอครับ
ครับ 26,000 อืม
ว่าถ้าเกิดราคาทองคำปรับสูงขึ้นมาสัก500 บาท 1,000 บาทก็อาจจะมีแรงทำกำไรออกมา
ครับ
นะครับปรับขึ้นไปแล้วนักลงทุนไทยคงจะมีแรงขายสลับออกมานะครับทำกำไรระยะสั้นนะครับแต่ขณะเดียวกันครับถ้าเกิดว่าราคาทองคำลงไปอีกสัก500
เออครับ
บาทนะครับแถว 26,000 ต้นๆผมว่าก็คงจะมีแรง
อืม
ซื้อกลับเข้ามาอีกนะครับแถวๆอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่สัก
อืม
26,500 ก็น่าจะเริ่มมีคนซื้อแล้วครับ
ครับทีนี้ปัจจัยหลักๆถ้าราคามันจะแข็งหมายถึงว่ามันจะอ่อนตัวลงไปกว่านี้นี่มันน่าจะมีอะไรที่มันช็อกสักอย่างสองอย่างไหมฮะคุณพิบูลฤทธิ์
ครับ ผมว่าส่วน หลักๆเลยนะครับก็คงจะเป็นแรงขายทำกำไรของกองทุนแล้วก็
ครับ
เรื่องของข่าววัคซีนที่อาจจะถูกอนุมัติใช้ภายในเร็วๆนี้ถ้าเป็นไปตามข่าวนะครับ
ครับ
ก็เป็นไปได้ครับว่าจะมีแรงขายหนักๆออกมาแล้วก็เรื่องของสินทรัพย์หลายๆหลายๆสินทรัพย์นะครับที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นเยอะขึ้นนะครับอย่างเช่นบิตคอยน์เองก็เรียกว่าเข้าไปทาบกับตัวไฮเดิมของเขาแล้ว
อืม ฮะ
นะครับก็อาจจะมีเรียกว่ามีการขาย เพื่อโยกย้ายเงินทุนนะครับจากสินทรัพย์ปลอดภัยไปยังสินทรัพย์เสี่ยงกว่านะครับเพื่อที่จะทำกำไรได้ก้อนใหญ่กว่ามากกว่าแบบนั้นนะครับผม
ครับ อืม กับตลาดหุ้นแหละฮะ
ตลาดหุ้นแน่นอนครับก็เป็นสินทรัพย์เสี่ยงซึ่งถ้าเกิดว่าเงินออกไปจากราคาทองคำเนี่ยออกไปจากสินทรัพย์ที่เป็นทองคำเนี่ยนะครับก็คงจะวิ่งเข้าตลาดหุ้นอย่างเรียกว่า ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีปันผลนะครับแต่ราคาทองคำนี่ไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นคนที่จะเล่นทองคำก็ต้องละเอียดละเอียดพอสมควรนะไม่สมควรละเอียดมากเลยแหละเพราะมันปัจจัยมันเยอะมากในการพิจารณา
ค่อนข้างชัดเจนครับ ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับใช่ปัจจัยเยอะมากครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าราคาทองขึ้นมามากพอสมควรครับ
กลับจะ กลับแต่โอกาสที่จะเพิ่มขึ้นไปอีกก็มี
มีครับมีครับมีแน่นอนนะครับก็ต้องรอว่าอาจจะเป็นช่วง เทศกาลนะครับสิ้นปีปกติช่วงสักหลังๆกลางๆธันวาคมจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับต่อไปจนถึงมกราคมแล้วก็กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นช่วงตรุษจีน
ครับ อืม ครับ
นะครับก็มีแรงซื้อทุกๆปีนะครับเหมือนกัน
ทุกๆปีเป็นอย่างนั้นแต่แม้แต่ปีนี้มีโควิดเนี่ยฮะคุณวิบูลย์ฤทธิ์อาจจะไปฉีกทฤษฎีเขาหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับบังเอิญปีนี้มันมีโควิดเนี่ยฮะอาจจะไปทำให้อะไรคลาดเคลื่อนหรือเปล่า
ครับผม ก็จริงๆนี่คลาดเคลื่อนมาตั้งแต่เรื่องราคาทองที่ปรับตัวสูงขึ้นไปนิวไฮนะครับที่
ครับ
30,000 กว่า ครับผมแล้วตอนนี้เองจริงๆผมว่าก็คงด้วยดอกเบี้ยที่ยังเป็นภาวะต่ำมากๆนะครับแล้วก็สภาวะของการหลังจากโควิดเองหลังจากวัคซีนออกมาใช้เองเนี่ยผมว่ายังใช้เวลานานพอสมควรที่จะต้อง
ครับ อืม
เรียกว่าซ่อมแซมโลกของเรานะครับที่เสียหายไปจากโรคร้ายนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็คงใช้เวลาอีกนานพอสมควร
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วเมื่อราคาทองคำปรับตัวลงมาในระดับที่ นักลงทุนมองว่าน่าจะกลับเข้ามาซื้อได้นะครับอย่างเช่นแถวๆสัก 1,750 เหรียญ 1,800 เหรียญ นะครับหรือ 1,700 เหรียญเองผมว่าก็คงจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาครับ
อืมครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณพิบูลฤทธิ์ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับคุณธีรพัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ คุณพิบูลฤทธิ์วิริยะผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำท่านผู้ฟังฟังแล้วก็น่าสนใจนะฮะใครที่คิดจะลงทุนเนี่ยผมดูปฏิทินตลอดเวลาจะเหลือบมอง วันนี้วันที่19นะครับสัปดาห์หน้าที่บอกว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายจริงๆมันจะมีอีกวันหนึ่งคือวันที่30แต่เหมาเอาว่านี่แหละตั้งแต่วันที่23เป็นต้นไปก็อีก7วันถึงสิ้นเดือนหลังจากนั้นจะเหลืออีกแค่ไม่กี่วันจะเข้าสู่ช่วงเทศกาล เราจะมีวันหยุดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่10วันที่11วันที่12วันที่13 4วันแล้วก็จะมีอาทิตย์14 15 16 17 18น่าจะทำงานกันเต็มเหนียวแล้วครับเพราะว่าอาทิตย์จากนั้นไป ก็จะเริ่มหยุดช่วงปีใหม่กันแล้วนะครับคริสต์มาสวันที่25บริษัทฝรั่งจะหยุดหลังจากนั้นยาวแล้วฮะ26 27 28 29 30 31แล้วก็1 2 3อันนี้ยังฟันหลออยู่เดี๋ยวรอมติครม.ก่อนว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่วันหยุดนี้ไม่ใช่อะไรอยากจะชวนท่านผู้ฟังไปท่องเที่ยวกันนะครับไม่ต้องไปไหนไกลก็ได้ฮะเที่ยวในกรุงเทพเนี่ยมีอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอเยอะแยะเลยคลองโอ่งอ่างเป็นต้นนะครับลองดูกันแล้วกันใกล้ๆบ้าน เอาละครับนี่เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับผมเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินร่วมลงทุนธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถของธนาคารในบริษัทเงินสดทันใจจำกัดนะครับด้วยการลดภาระดอกเบี้ยจากร้อยละ24เหลือร้อยละเท่าไหร่คำตอบคือร้อยละ18นะครับ1และ8เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับเราจะกลับมาบอกกล่าวกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไลน์บอกเงินเข้าไลน์บอกเงินออกเงินเข้าออกไลน์บอกได้หมดใหม่ BAAC Connect